ใครกำลังหาบ้านเช่าราคาถูกฟังทางนี้ การเคหะแห่งชาติเปิดบ้านเช่าทำเลดี ทำสัญญาเข้าอยู่ได้ทันที ในราคาเช่าเริ่มต้นเพียงเดือนละ 1,950 บาทเท่านั้น พร้อมฝึกอาชีพให้ฟรีค่ะ สำหรับโครงการบ้านเคหะสุขประชาฉลองกรุง จัดสร้างขึ้นเพื่อให้ผู้มีรายได้น้อยถึงปานกลาง ได้รับผลกระทบทางด้านสังคมและเศรษฐกิจ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 รวมถึงกลุ่มผู้สูงอายุได้มีบ้านเช่าพร้อมอาชีพ ซึ่งเมื่อเทียบกับขนาดบ้านพื้นที่ใช้สอยและทำเล ถือเป็นบ้านเช่าที่ราคาถูกกว่าที่อื่น ค่าเช่าเริ่มต้นเพียง 1,950 บาท ถึง 3,750 บาทต่อเดือน และพื้นที่ใช้สอยตั้งแต่ 30-50 ตารางเมตร ส่วนคุณสมบัติผู้เช่ามีดังนี้ 1. ถือสัญชาติไทย 2. บรรลุนิติภาวะ 3. มีรายได้ไม่เกิน 30,000 บาทต่อเดือนต่อครัวเรือน หรือเป็นผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ไม่มีงานทำ และพร้อมทำอาชีพในทุกโครงการ หากสนใจสามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่สำนักงานเคหะนครหลวงสาขาฉลองกรุง call center 1615 หรือแฟนเพจการเคหะแห่งชาตินะคะ